ฤกษ์งามยามดีในวันเสาร์ที่3 มิถุนายน 2566 จำไว้ทุกคนเรามีนัดกันอยากให้ท่านมา
สร้างบุญใหญ่ร่วมใจสามัคคี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี 100 ปี ณ วัดสุภาสิตาราม เกาะแกง ตำบลเกาะนางคำ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 กำหนดการ วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ตรงกับขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 เวลา 17 นาฬิกา ฉลองสมโภชผ้าป่าสามัคคี ณ วัดสุภาสิตาราม เกาะแกง พบกับศิลปินนักร้องรับเชิญมากมาย วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถวายผ้าป่าสามัคคี พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำ เสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูสุวัฒน์ปิยคุณ พระอาจารย์นาถอายุวัฒโก เจ้าอาวาสวัดสุภาสิตาราม เกาะแกง ประธานอุปถัมภ์ครอบครัวเปลี่ยนผัด ทีมงานอาจารย์เฉดเซนนัน ประธานดำเนินงาน คุณกิตติสันเปลี่ยนผัด น้อยนพเก้า คุณปรียนันท์เปลี่ยนผัด ดีเจระดาปรียนันท์และคุณกฤษณะเปลี่ยนผัด ครูต้อยบ่อทรัพย์ ร่วมบุญโดยการโอนเข้าบัญชีวัดสุภาสิตาราม ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 926-0039312-2 อิ่มบุญสุขใจ ร่วมสร้างบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิต
บอกย้ำอีกทีในวันเสาร์ที่3 มิถุนายน 2566 จำไว้ทุกคนเรามีนัดกันอยากให้ท่านมา บ้านเกาะนางคำที่ปากพยูนพัทลุงสักคราร่วมงานบุญใหญ่เสริมดวงชะตาสมโภช100 ปีวัดสุภาสิตาราม